FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนานา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ หากพูดถึงวัตถุดิบที่ต้องมีติดไว้ในบ้านเรือนแล้วนั้น ถ้าไม่พูดถึงพริกก็คงจะไม่ได้ เพราะพริกจัดได้ว่าเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารแทบจะทุกบ้าน วันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของพริกขี้หนูสวนนั่นเอง เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกร ผู้ปลูกพริกใต้ต้นมะละกอหรือว่าต้นกล้วยกันนะครับ ว่าเขามีเทคนิควิธีการดูแลพิเศษอย่างไรกันบ้าง สำหรับครั้งนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากเจ้าของสวนข้างนอกบ้าน จังหวัดอุทัยธานี ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ไก่ด้วยนะครับ ครับ ก่อนอื่นให้พี่ไก่ครับ แนะนำตัวเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังรู้จักหน่อยครับผม
เออก็ชื่อรถอุบลบัวบานทำอาชีพเกษตรอยู่ที่อุทัยธานีอะค่ะเป็นเกษตรปลอดสาร
อืม
ปลอดสารพิษค่ะ
ครับ ทำไม พี่ไก่ถึงมาสนใจในการปลูกพริกได้อะครับ
ก็เป็นพืชที่เอามาปลูกใต้ไอ้มะละกอกับกล้วยนี่แหละก็ไม่รู้จะเอาอะไรก็เลยเอาเป็นพริกดีกว่าเพราะเวลารดน้ำเราก็จะได้ไม่เสียเที่ยวเวลารดใช่ไหม
ครับ
อ่าก็เลยเออเอาเป็นพริกพริกขี้หนูสวนอะที่เป็นเม็ดเล็กๆเผ็ด
อ๋อ พริกขี้หนูสวน
เผ็ดเออใช่ก็มันสามเดือนมันก็ได้ผลผลิตแล้วเออระหว่างที่เรารดน้ำไอ้กล้วยกับมะละกอไปเราก็ได้พริกไปด้วย
ครับ
อืม
อืม แล้ว
ไม่ได้มีหลักการอะไรเลย
ครับผม พริกนี้เขามี เขามีกี่สายพันธุ์นะครับ พี่ไก่
โหมีหลายสายพันธุ์มากมีพริกขี้หนูสวนพริกที่เขาเอาไปทำซอสเรียกพันธุ์อะไรนะ Super Hot
ครับ
พริกพวงพริกมีหลายหลายยี่ห้อมากอะ
อืม
แต่ว่าส่วนมากที่คนนิยมกินก็คือพริกขี้หนูสวนคนอุทัยเรียกพริกแกวรู้จักไหม
พริก พริกอะไรนะพี่
พริกพริกแกว
พริกแกว
เออก็คือพริกขี้หนูสวนนี่แหละคนอุทัยเขาเรียกพริกแกวก็คือ
อ๋อ
ต้องมีติดบ้านอ่ะเออต้องมีติดทุกบ้านเราก็เลยคิดเออปลูกอันนี้ดีกว่ายังไงก็ขายไม่ได้เราก็ไว้กินได้อ่ะเอออย่างนั้นก็ตากแห้งทำพริกป่นได้แต่ไม่เคยเหลือตากแห้งเลยนะ
<chuckles> ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเก็บเก็บสดกินก็ก็หมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็คือมัน ใช่เก็บเก็บกินไม่พอก็ขายด้วย พริกนี่ก็ก็ขายดีใช่เพราะพี่เวลาขายเราไม่ได้ขายเป็นกิโลเนาะเราขายเองอ่ะพี่ก็ใส่เทคนิคแบบให้มันน่าซื้อเอากะลามาแล้วก็เอาพริกก็ใส่ไปในกะลาขายกะลาละสิบบาทมันเป็นเทคนิคการขายเนาะเออเราไม่เคยต้องชั่งกิโลเลยไม่ว่าพริกจะเหลือโลละห้าสิบขึ้นเป็นโลละสองร้อยเราก็ขายอยู่ราคาเนี่ย
อ๋อ
หยิบใส่กะลาสิบบาทอืมกะลาละสิบบาท
อืม แล้วตอนปลูกพริกนะครับพี่พี่ไก่มีวิธีการปลูกยังไงคือต้องเขาเรียกว่าต้องไปซื้อต้นพันธุ์มาจากที่ไหนฮะ
ไม่ ต้นพันธุ์ไอ้พวกพันธุ์เนี่ยไม่เคยได้ซื้อเลยได้แต่พวกพี่ๆน้องๆที่เขาทำเกษตรนี่แหละเขาก็อยากได้อะไรก็ไปขอเขามาเขาก็จะเก็บพันธุ์ไว้อ่ะบางทีก็ขอมาจากสวนพันธุ์พันธุ์ของพี่โจนน่ะรู้จักไหมอ่ะเขาจะมีแจกอ่ะอืมมันก็จะเป็นพันธุ์พื้นพื้นบ้านที่เราสามารถเก็บไว้ปลูกต่อได้เรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
อืมเป็นเมล็ดของพันพันส่วนมากอ่ะก็จะเป็นขอมาแบบนี้แล้วก็ขอเพื่อนที่เขาขอมาแล้วเขาก็เก็บพันธุ์ไว้ต่อแบบเนี้ยเราก็ขอพันธุ์มาต่อแล้วเราก็จะได้เก็บไว้ใช้เองได้ด้วย
คือเราปลูกเนี่ยครับไว้ใต้ไอ้ใต้ใต้ต้นกล้วยหรือว่าใต้ต้นมะละกออะไรพวกเนี้ยเราปลูกห่างจากต้นกล้วยกับต้นมะละกอเยอะไหมฮะ
อ่า ใต้ปลูกแค่ใต้ต้นหนึ่งก็ปลูกแค่สองต้นประมาณเนี้ย
ใต้ต้นหนึ่งปลูกแค่สองต้น
อืมแล้วเวลาปลูกอะเราก็พี่ไม่เคยต้องมาเพาะในกระบะนะ
ครับ
เราก็ขุดหลุมขุดหลุมใช่ไหมโรยขี้วัวไปหน่อยนึง
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าเต็มหลุมอะซุยซุยดินแล้วก็เอาเม็ดพริกอะหย่อนลงไปแล้วก็หมกหมกแล้วก็รดน้ำแค่นั้นแหละ
ครับ
พี่รู้สึกว่ามันจะโตดีแล้วก็แข็งแรงกว่าเวลาเอาเพาะในกระบะแล้วเอามาลงแบบเนี้ยชอบชอบแบบเนี้ยมากกว่าเออ
อ๋อถือว่าเป็นเทคนิคที่พี่ค้นพบว่าเอ้ยปลูกแบบเนี้ยมันโตเร็วกว่าใช่ไหมฮะ
อืม มันรู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่าอันเนี้ยแล้วก็โตแบบโตไวกว่าใช่โตไวกว่าจริงเพราะว่าเอาจากเคยขุดจากอีกที่ย้ายมาเหมือนเขาต้องมาแบบเริ่มใหม่อ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
กว่าจะกว่าเขาจะหายเหี่ยวกว่าจะชูต้นได้อ่ะเออ เหมือนเหมือนมันก็เสียเวลาไปอีกแต่ถ้าเราปลูกเมล็ดแล้วก็ทีเดียวเลยเขาก็โตทีเดียวเลยไม่ต้องมาย้ายไม่ต้องมาแบบอะไรอีกอ่ะ
อืม ครับ
อ่า
เราให้ปุ๋ยให้ให้ปุ๋ยให้น้ำนี้พร้อมกันกับเราให้กับต้นมะละกอเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เวลา ใช่ใช่ให้พร้อมกันเลยทีเดียวให้มะละกอก็พริกก็ได้ไปด้วยอืม
แล้วมีโรคหรือว่าแมลงรบกวนบ้างไหมครับในการปลูกพริก
พริกพริกก็โดนส่วนมากโดนไอ้ตัวเพี้ยอะเพี้ยเพี้ยสีดำเพี้ยแป้งอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่
อือฮึวิธีแก้ก็เอาน้ำหมักที่เรามีอะแหละฉีดน้ำหมักส่วนมากก็ใช้เป็นเหล้าขาวหมักกับใบยะใบยาสูบแล้วก็เอามาฉีดมันก็ได้ผลอยู่
เอาใบยาสูบกับเหล้าขาวใช่ครับมาหมักหมักหมักไว้นานไหมครับกว่าจะเอาไปฉีดนะฮะ
มิ้นท์ไหนเออใช่
แล้วเราปลูกไป ที่พี่ไก่บอกว่าประมาณกี่กี่เดือนนะครับถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตได้
ประมาณสามเดือนก็ได้แล้วสองเดือนถึงสามเดือนประมาณเนี้ย
แล้วเขาให้ผลผลิตต่อต่อเนื่องเรื่อยๆไหมพี่
แบบเก็บได้ทีเดียวเลยจริงๆอะนะอืมแต่จริงๆเดือนนึงเขาก็เริ่มออกเม็ดแล้วแต่มันก็ยังเก็บแบบผลผลิตได้ไม่เยอะถ้าแบบได้เต็มเต็มเยอะๆเลยก็ประมาณสามเดือนอะแต่ออกเต็มออกเยอะแบบนี้
อ๋อเราเก็บผลผลิตต่อเนื่องได้ได้อีกนานไหมฮะ
อ่า โอ้เป็นปีอ่ะได้ปีกว่าแล้วก็ยังได้อยู่อะยังยังไม่หมดเลย
โอ้เป็นปีกว่าเลย
ใช่ใช่
คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มันหมดยุคแล้วที่ต้องเดินทางไปเช็คผลผลิตกับเกษตรกร มันหมดยุคแล้วที่ต้องคอยปวดหัวกับการวางแผนการจัดซื้อ มันหมดยุคแล้วที่ต้องยุ่งยากกับการสำรวจราคาสินค้าเกษตร ถึงเวลาแล้วที่คุณจะบอกลาวิธีเดิมๆ เราขอเสนอ Cropper ตัวช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรสำหรับภาคธุรกิจ เราจะช่วยวางแผนและยังช่วยสำรวจราคาผลผลิตจากฟาร์มเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันครับ หลังจากที่ได้ลองใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณซาร่า
มันสุดยอดมากเลยค่ะจอร์จตั้งแต่บริษัทเราใช้ Cropper แล้วก็ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่ม แถมฝ่ายจัดซื้อยังรองรับออเดอร์ลูกค้าได้มากขึ้น และไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำให้ลูกค้าประทับใจเรามากจริงๆเลยค่ะจอร์จ
หากสนใจที่จะใช้บริการในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตร สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจ Cropper
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ แล้วราคาขายที่พี่ไก่บอกก็คือเราจะเป็นแบบทำให้เออเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ลูกค้าสนใจโดยการเอาไปไว้ในกะลาเนาะ
ดู เออ ใช่ใช่ใช่
เป็นเทคนิคการขายอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมพี่
เรา มันมันมันเป็นร้านเราเวลาขายจะไม่จะเน้นไม่ใช้ถุงพลาสติกด้วยไงเราก็เลยเออหาวัตถุดิบที่มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ก่อนเลยอะคือเราใส่ใบตองเอาใบตองมาเย็บเป็นกระทงแล้วก็เอาพริกใส่ไปในนั้น
ครับ อืม
อืมแต่ว่าพอใบตองแล้วเราก็ต้องมาคอยมาเย็บตลอดใช่ไหมแต่พอเป็นกะลาแล้วเราก็เอาใส่กะลาแล้วก็ใช้ได้ตลอด
ส่วนใหญ่แล้วจะขายในผลสดอย่างเดียวใช่ไหมขี่แห้งไม่แห้งไม่เหลือใช่ไหม
ใช่มันก็ไม่ทันได้แก่อะ <laughs> เออเก็บสดขายได้หมดก่อนทันแก่แหละ
<laughs> อ๋อ
อือหือ
ในความคิดของพี่ไก่พี่ไก่คิดว่าอนาคตของตลาดพริกเนี่ยครับจะเป็นยังไงบ้างฮะ
อยู่ได้อยู่ได้เหมือนพวกกล้วยนี่แหละเพราะมันคู่กับคนไทยมานานพริกต้องมีทุกบ้านใช่ไหมล่ะพริกป่นพริกเออคนไทยยังไงก็กินเผ็ดอะขาดเผ็ดไม่ได้
ครับ
ต้มจืดยังใส่พริกป่นเลย
<laughs> อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเออก็เป็นพืชอีกอย่างหนึ่งที่อยากแบบให้ปลูกติดบ้านไว้อ่ะเอออย่างน้อยต้นหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปซื้อใช่ไหม
ครับ อืมใช่ใช่พี่
เอาไว้ เออจะทำพริกน้ำปลาก็เด็ดเอามาอืม
ถ้าพี่ไก่จะแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทดลองปลูกหรือว่าคนที่สนใจอยากลองปลูกพริกนะครับพี่ไก่จะแนะนำสายพันธุ์ไหนให้เขาปลูกดีครับ
แนะนำเออพริกเจ้าสวนเนี่ยแหละเพราะว่ามันเผ็ดแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะดกต้นหนึ่งเก็บได้เป็นกิโลอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือท่านจะแนะนำก็จะเป็นขี้หนูสวนนี่แหละที่แบบสามารถเก็บผลผลิตได้
อ่าพริกขี้หนูสวนใช่ใช่
แล้วตัวของพี่ไก่เองจะขยายธุรกิจไปที่ทิศทางไหนบ้างครับในอนาคต
อืมแล้วก็คิดว่าน่าจะปลูกประมาณแค่เนี้ยแหละสิบต้นยี่สิบต้นเพราะปลูกเยอะมันเก็บไม่ทันอ่ะเราแรงงานเราไม่ไม่ไม่พอเราก็ใช้แรงงานของเราแค่ที่มีแบบเนี้ย
อืม
อืมพี่ก็จะแค่เก็บขายสดเนี่ยแหละไม่ไม่ไม่แปรรูปไม่อะไรแล้ว
ครับ ครับผมสุดท้ายนะครับอยากให้พี่ไก่ครับฝากช่องทางการติดต่อของฟาร์มนะครับมีชื่อฟาร์มไหมสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างทุกช่องทางเลยครับ
ตอนนี้ก็มีชื่อสวนว่าข้างนอกบ้านติดต่อก็เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ช่องทางออนไลน์พี่มีไหมครับ
ทางออนไลน์ก็เป็นเพจเลยพิมพ์ว่าข้างนอกบ้าน
ใน Facebook เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่เพจใน Facebook เลย
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับความรู้และเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเพาะปลูกพริกนะครับการดูแลระหว่างปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวและขายให้กับผู้บริโภคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่ไก่จากสวนข้างบ้านจังหวัดอุทัยธานีมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มเกษตรกรก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน อี พี ถัดไปเร็วๆนี้เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนสวัสดีครับ